ดีพี่น้อง พอกันดีแล้วคือเก่าเหมือนเดิมครับกันนี้บ่ายสองโมงครึ่ง ถึงเขตอำเภอนาเสือกเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ตลาดคลองถมมีอยู่ใส่ละบัดเนาะ แต่ว่าก็สิตรงออกไปสักก่อนเนาะ ตรงออกไปทาง ยังศรีสุราษฎร์ก่อน ส่วนฝั่งซ้ายนี่เลี้ยวไปอำเภอนาดูนครับฝั่งทางนี้ไปทาง ยังก่อนหน้าโพ น้องสองห้อง ส่วนทางนี้ครับ ตรงไปก็จะไปอำเภอยางศรีสุราษฎร์พยัคฆภูมิพิสัย แต่ก็มันจะมีพื้นที่ว่างอยู่หมองหันแต่ก็บ่มั่นใจครับว่า มันสิแม่นตลาดนี้บ่ ตามมาพี่น้องครับ ตอนนี้รถติดไฟแดงอยู่ โอ้ หิวนอนหนักอยู่เด้พี่น้อง หิวนอนหนักอยู่ มันอากาศมันร้อนนะ แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นอากาศอึมครึมนี่ อย่าบอกว่ามีฝนเด้ อย่าบอกนะว่ามีฝนจะตก <coughs> ว้าย นี่ผู้ซื้อหวานซื้อยาว่าในร้านขายยาทั้งหนา อยู่ได้หมดทุกอย่างละ ต้นทุนที่มี คือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำ ถึงแล้วครับถึงหน้า เอ่อ ที่ว่าการบอกสถานีตำรวจ เชือกหน้าเชือกเนื้อเชือก ในส่วนงานนั้นจะดูเดินไหนล่ะวะเนี่ย น้ำหาน้ำหา น้ำหาเดิน แต่เก่ามีเดินอยู่ทั้งนั้นจ้ะ นี่เป็นโรงพยาบาล แต่ว่าเราก็ไม่ได้ปักหมุดวันนี้ หลังจากมาถึงสว่างแดนดินดินแดนแล้วเราก็ ไม่ได้ใช้ คุณสิริ แล้วเขาก็หมุนมาบัดนี้ นะครับพี่น้องครับมันจะมีเดินหนึ่งอยู่ทางออกนี่แมนบน มันจะมีเดินหนึ่งอยู่ตรงนี้ แต่ว่า โรงเรียนนาเชือก
เดินนี่ติ
มันจะเป็นเดินนี่แหละมั้งนี่เขามาหอดหมดแล้ว เขามาหอดมาถึงกันหมดแล้ว แต่เราจะเข้าทางไหนล่ะเพราะมันเข้าทางบุญเดี๋ยวเรา
มีป้ายอยู่บ่แม่นป้ายสีส้มทางหน้า มันมีป้ายบอก
เราเคยมาเล่นเทื่อหนึ่งตอนนั้น
นี่นี่เด้ นี่ก็แม่น
สมัยพรศักดิ์ส่องแสง
เออนี่ล่ะ เข้านี่ล่ะ เข้านี่ล่ะ ยายไลถ่ายรูปอันป้ายนี่แหม
ไปไปเรา
ห้าร้อยเมตรงานบุญงานบุญ
ใช่แต่มันเข้าไม่ได้ไง
เจ้าเข้าไส
เพิ่งจะมาถึงสองคันนะ รอมาถึงสองคัน สมัยตะกี้ มาสมัยสีเหล็กบ่เหรอมีพรศักดิ์ส่องแสงมาเนี่ย มานอนนี่แต่เช้าๆ
โอ้พุ่น พุ่น ผู้อันนั้นย่างนำอยู่พุ่น
ต้นทุนที่มี คือใจดวงนี้
ยังจอยยังแบบ
อยากเป็นหมอลำ แล้วนะครับ ที่หมายอย่างปลอดภัย แบบทุลักทุเล
หยังน้อ
ถึงที่หมายแบบปลอดภัยแต่แบบปลอดภัยแบบทุลักทุเล มันสิคอมนี่บ่ คอมสนามติกลางสนาม นี่สิสนุกปรับแท้ สิสนุกปรับทีปรับทางเนี่ย คุณมีอะไร
ถึงงานแหละ
พวกกับตัวเด่นก่อนที อะไรถึง วันเฮาหรือวันใดเป็นตื้นเลยทีนี้ หาแดกดัก
ได้แล้วได้หลายคลิปแล้วยายไล
ให้บรรยากาศให้กับพี่กับน้องได้เบิ่ง โอ้ยสนุกปรับติดเป็ดแล้วแต่ก็สิทีจังซี่
ตั้งบักยาก
เฮาได้มาสนามนี่แต่หลายแต่หลายปี ตั้งยากตั้งยาก
สร้างก็สิสร้าง
อืม ตั้งผลจังคอยหลายตั้มหลายตัว
หาสนามปลูกผู้เล่นผู้เล่นพ่อเดียว
อืม อากาศร้อนมากครับพี่น้องครับ ครับสุดแขนหนึ่งหมดแล้ว วันนี้วันนี้ขออนุญาตส่องพาพี่น้องส่องบรรยากาศอยู่เทิงรถนี่แหละเนาะ นี่ ตอนนี้มีไรกำลัง เจรจาอยู่ครับ กำลังสี่บวยสี่ใบยังกันเขาจอบเบิ่งครับ เดินกว้างพี่น้องน่าจะเป็นงานฟรีเนาะแต่ว่าสิอ้อมสังกะสีว่าเบิ่งทรงเพราะว่าเป็นงานทำบุญอุทิศครับ เป็นงานทำบุญอุทิศ มีไรยางตากแดดโอ้ เพื่อพี่น้องให้ลีได้มันยังไรเนาะ เฮากะคลิปนี้เฮาก็ขออนุญาตจอบเบิ่งยายไรอยู่นี่ก็แล้วกัน มีลมครับแต่ว่า อากาศร้อนมากลงจากรถบ่ได้ เพิ่นเพิ่นหันหน้ากล้องมาใส่เฮาพุ่นน่ะ เพิ่นรู้บ่ฮู้ว่าเฮาซูมเพิ่น เฮาจอบเบิ่งแม่ยายไลพี่น้อง สิตั้งยากก็ได้พี่น้องเพราะว่ามันเป็นพื้นที่บ่เสมอเนาะ ติดถนนใหญ่ครับติดถนนใหญ่ ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อย อย่าลืมครับมาให้แรงเชียร์แรงใจกันหลายๆครับ อุ้ยร้านค้าคือย่างไกลแต่เถอะมันคิดอยาก ขัวแมงข้อยก็บ่ไปเดะนี่ คันสิอากาศจั่งซี้ว่า มาถึงแล้วครับรถไฟมาถึงแล้วนั่นๆๆมาแล้วครับรถไฟรถทีมงานครับมาฮอดแล้ว โอ้ยอยู่ไกลๆเพิ่นพี่น้อง มันรถซุมเฮาอยู่ติ คือบ่มีป้ายข้างมันสีกออกติ
รถไฟบ่มี
แม่นอยู่ฮะ
รถไฟบ่มีป้ายข้าง
บ่รถคันนี้รถรถป้าอ้วนตินะ
เอารถมีวันตัวนี้
แต่มันคือบ่มีป้ายข้างร้านเสี่ยเอ็ดคือเก่าซั่น มาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว บรรยากาศสนามกว้างคัก อ้วน คืออยากกินหยังก็สิบ่ได้กินดอกข้อยคันสิไกลปานนี้ สนามสุดลูกหูลูกตาปานนี้ว่าซั่นเถาะเนี่ย แดดก็ร้อนเป็นร้อน นี่เบิ่งกล้องซูมจนสุดแล้วเอาได้ส่ำนี้เอา จักสิไกลบ่ไกลล่ะ ยายหนุ่ยกับผู้ใดล่ะ กับยายตองหมูกับลูกชายเพิ่น มองด้วยตาเปล่าบ่เห็นแม่นบ่บ่รู้จักว่าเป็นไผแม่นเถาะ บัดซูมกล้องจั่งซี้จั่งเห็น เอ้ามีหยังฮะนี่ คือคือลือคือลือมาเลยจั่งซี้
ว่าไก่
นี่แม่ไปนี่เพิ่นฉีกออกติซั้นนี่ ฮะฮอดหม้องฮอดบ่อนเป็นที่เรียบร้อยครับทีมงานก็น่าจะน่าจะ ไล่กันมา บ่เกินบ่ายสามคงสิได้ตั้งเนาะเฒ่าเนาะ อ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง